สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อะเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตทารัสสะสังฆโหอนากุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตะกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารัติวิรติปาปามัชฌปา มัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวาจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมาสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมหมาจาริยัญจะอริยสัจจานทัสนังนิพพานัสสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกาธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอธาทิสานิกัตวานะสัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหูรังวาสเกสุวายังรัตนังปานีตังนะโนสมังอติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปานีตังยาทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคราอัตถสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิหุนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะ สาวกาเอเตสุทินนานิมหพรานิธัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปายุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตามัสสะสนัมหิเตปฏิปัตตามตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงหุนชมานัยธัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาวิรุณหิชันทานิพันติทิรายทายปาทิโพยธัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหิเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควโตชานะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปะรายมาอิติกิยากิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมานายะคะเหนะมา อาการปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภัพพะรูปตายมาสามโนโนคารุยาธาตุเมเหอัตตนาวชาเนยาถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวจาอิเมธัมมาวินยูคาระหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาอหิตายาทุขายาสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปัสสะเนยาถา ยะถาตุมเหอัฏฐนาวชาเนยาถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชวิหะเรยาธาเต สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมปะมายุงชโรปะนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกายิราธะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมปะมายังชโรปะนิตัสสะนะสันติตานาเอตังมายังมรเนเปขมาโนโรกามิสังปะชาเหสันติเปโคโยทากายเยนะสังยโมวาจายาอุทะเจทัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขเอสมะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติ ปภะตานิวนานิจะอารามารุขะเจตยานิมนุสสาพยตัชชิตา เนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปโมจติโยจะพุนท พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังทัตโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะ อติจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขุปะสมะคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปโมจติ สาธุ